สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Krit Official ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ วัดป่าสว่างธรรมนะครับ บ้านดอนกลอยนะครับ อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีครับ วัดแห่งนี้เป็นวัดของ ศิริพรอำไพพงษ์นะครับ ที่ได้มาสร้าง วัดสร้างกุศลไว้ที่นี่นะครับนี่ผมเข้ามาก็ช่วงเย็นแล้วนะฮะ ช่วงเย็นแล้วนะครับ ก็ คนก็ น้อยแล้วนะครับ นี่เข้ามาเราก็จะเห็นองค์พญานาค นะครับ นี่ สถานที่ใหญ่นะครับ นะสถานที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ น้ำนี่ ล้อม นะครับ เข้ามาจะเห็น นะครับองค์พญานาคนะครับ นี่คือทางเข้านะครับ ถ้าเข้าไปไหว้พระเราต้องลงไปในข้างในนะครับในขุในคลองน้ำ ในสระน้ำนะครับ นี่นะฮะ พาทุกท่านมาเยี่ยมชมครับ ได้มีโอกาสมานะครับ ได้มีโอกาสมา แล้วก็ เลยถือโอกาสครับ ถ่ายให้ ทุกๆท่านได้ชมนะครับ ที่นี่คือวัดป่าสว่างธรรมนะครับ วัดศิริพรอำไพพงษ์นะครับ เราเข้ามานี่โอ้โหนี่ฮะ ก็จะมีนะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็จะมี เสา นะครับ ใครเป็นผู้ช่วยสร้างช่วยอะไรนะครับ สมทบทุนสร้างนะครับ ก็จะมีชื่อ บอกนะครับ อากาศเย็นนะครับ วันนี้ร่มรื่นนะครับ อากาศเย็น ผมมาช่วงที่ ฝนฟ้ากำลัง ตั้งเขานะครับ มาคนน้อยนะครับ เพราะว่าผมมาช่วงเย็นละ ประมาณช่วงนี้ก็ประมาณสัก4 โมงเย็นแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ เข้ามาเราก็จะเห็น องค์พญานาคใหญ่อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ นี่นะครับ ครอบครัวใครเป็นผู้สร้างนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น นามสกุลอำเคนนี้จะเป็นนามสกุลของ นางศิริพรอำไพพงษ์นะครับ นี่นามสกุลอำเคนนะครับ เข้ามานะครับแล้วก็ มา ดอกบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ มาไหว้พระขอพรกันนะครับ นี่ครับมีหลวงพ่อหลายๆองค์นะครับ นี่ วาดไว้สมเด็จพุทธจารย์โต หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่มั่นนะครับ มีหมดเลยนะครับ เกจิดังๆนะครับ หลวงปู่สุขนะครับ นี่หลวงปู่สุขนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อทองนะครับ นี่หลวงปู่สุขนะครับ หลวงปู่สุข นี่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ตามด้วย มีชื่อไหมหลวงพ่อผมเองก็ <laughs> อ่านชื่อตามนะครับใครรู้หลวงพ่อนะ หลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเกษมนะครับ นี่เราก็ สามารถหยอด เงินในบาทได้นะครับ เงินทำบุญนะ มาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะเป็น ตักบาตร108อ๋อตักบาตร108นะครับ นี่เราเข้ามาด้านในหน่อยนะครับ ก็จะมี เราสามารถมาขอพรไอ้ไข่ได้นะครับ มีไอ้ไข่ด้วยนะครับ เปิดดวงโชคลาภคาถาบูชาไอ้ไข่นะครับ ตรงนี้นะครับก็มาทำ นี้นะครับ มากราบไหว้ไอ้ไข่ขอพรไอ้ไข่กันได้นะครับ เข้ามาข้างใน มีจุดให้อาหารปลานะครับ นี่สระนะครับ แล้วก็จะมีจุดให้อาหารปลาตรงนี้นะครับ นี่ ไหนโอ้มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเขาเรียกปลาอะไรนะ
มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆเลย ใช่ปลาคาร์ฟไหมไม่ใช่นะเนี่ย
ไม่ใช่
ปลาอะไรอ่ะปุ้มปุ้ยเหรอ ดูดิ
เฮ้ยปลาน้องไฮเรลวีวี
ปลาอะไรอ่ะเขาเรียก
ปลาจีนปลากระนอกปลากระนอกปลา
ใช่เหรอใช่ปลาจีนเหรอปลาจีนสีทองเหรอ
เหมือนปลา เออเหมือนปลาตะเพียนนี่แหละปลาตะเหมือนปลาตะเพียนน่ะ
ดูดิไม่ไปไหนเลยอ่ะอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
ปลาไหนปลาไหนปลาไหน
เหรอ
ใช่
อยู่ตรงนี้เลยไม่ไปไหนเลยเนาะ
นี่แหละเขาเรียกปลาไหนดิเนี่ยเอ้ย
ดูดิ
ปลาสวายก็มี
อยู่นี้เลยนะครับ แล้วเราก็มองไป นี่ฮะองค์พญานาคนะครับ ใหญ่ๆวัดป่าสว่างธรรมนะครับ ใครมีโอกาสมา อำเภอพิบูลรักษ์นะครับ ก็สามารถมา เยี่ยมชมมาทำบุญได้ที่นี่นะครับ อย่าลืมแวะมานะครับ วัดป่าสว่างธรรมนะครับ บ้านดอนกลอยนะครับนี่ โรงทานศิริพรอำไพพงษ์ <laughs> นะครับ มีโอกาสครับ พาทุกท่านมาเยี่ยมนะครับนี่เสานี้ของอาจารย์สลาคุณวุฒินะครับโอ้ เห็นไหมฮะ มีของอาจารย์สลาคุณวุฒิด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวเข้าดูด้านในครับ ว่า อ๋อ เราก็ต้องเข้าทำบุญตรงนี้ นี่นะครับ มาก็มาไหว้ขอพรตรงนี้เลยนะครับ นี่มาไหว้ขอพรตรงนี้เลยนะครับ แต่รุ่นมารุ่นนี้ขอให้ได้ถูกหวยนะงวดนี้ <laughs> ขอสัก3ตัว6ตัวเลยก็ได้นะ <laughs> ขอให้ทุกท่านจงร่ำจงรวยด้วยนะครับ มา <laughs> อ่ะ ยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ มีโอกาสนะครับ แวะมาเที่ยวที่วัดป่าสว่างธรรมนะครับ วัดศิริพรอำไพพงษ์นะครับ อยู่บ้านดอนกลอยนะครับ อำเภอพิบูลรักษ์ครับ แวะมาเที่ยวมาชมได้นะครับ มาทำบุญกันได้เด้อ อ่ะวิดีโอนี้ก็สุดท้ายแล้วครับ ขอให้ทุกท่านจงร่ำจงรวยครับ มีเงินมีทองใช้ทุกๆวันนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกๆคนครับ ขอให้ทุกท่านจงร่ำจงรวยครับ ฝากกดติดตามช่องน้อง Krit Official ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ